ในช่วงนี้บอลทีมชาติกำลังเตะกันอยู่นะครับและในบ้านของเราก็ยังคงอิ่มแป้และมอบความแม่นยำให้กับลูกบ้านผู้น่ารักนะครับใครที่อยากมาพบความแม่นยำอิ่มแป้แบบนี้นะครับก็ที่ใต้โปรครับรีบเข้าไปได้เลยครับแล้ววันนี้จัดต่อครับสามคู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ระหว่างทีมชาติอังกฤษเจอกับแอลเบเนียครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับโดยผลงานของอังกฤษตลอด ห้า เกมที่ผ่านมาล่าสุดนะครับชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ถือว่าผลงานโคตรดีนะครับส่วนทางด้านแอลเบเนียครับผลงานไม่ค่อยดีครับแพ้ สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับและคู่นี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเคยเจอกันมาอังกฤษสามารถชนะแอลเบเนียไป ห้า ประตูต่อศูนย์ถือว่าชนะขาดลอยจริงๆครับโดยวันนี้ครับทางด้านอังกฤษทีมของโทมัสทูเคิลครับผู้จัดการกุนซือทีมชาติอังกฤษคนใหม่ครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยหน้าเป้าวางเป็นแฮร์รี่เคนครับและมีตัวรุกด้านข้างที่เขาคาดการณ์นะครับจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดตรงกลางก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมครับส่วนทางด้านแอลเบเนียครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับโดยสามตัวรุกของเขาจะเป็นเออร์เนสมูชีครับและอีกคนหนึ่งครับเรมานายคนสุดท้ายครับเป็นเนดิมบารามีครับ โดยในมุมมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับถ้าพูดถึงชื่อชั้นนักเตะอังกฤษเหนือกว่าด้วยประการทั้งปวงและทีมของโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษนี้มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนโดยการเล่นหลังสามและการขึ้นเกมรุกโดยใช้วิงแบ็คทั้งสองข้างและตอนนี้กองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนกำลังฮอตเลยและมาคัสแรชฟอร์ดที่ฟอร์มดีกับแอสตันวิลล่าก็พร้อมแจกจ่ายประตูเพราะนั้นวันนี้ลุงมองว่าแอลเบเนียถึงแม้ว่าผู้เล่นจะคัดมาดีแค่ไหนแล้วแต่ก็น่าจะต้านทานผู้เล่นของอังกฤษได้ยากจริงๆครับและเพดานให้อังกฤษมาถึงสองลุงมองว่ามีโอกาสไปถึงหรือเผลอๆอาจจะไหลเพราะนั้นวันนี้จัดไปที่สิงโตคำรามอังกฤษครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปเหมือนเดิมครับเป็นทีมชาติโปแลนด์เจอกับลิทัวเนียครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับโดยผลงานของทางด้านโปแลนด์ต้องบอกเลยที่เป็นทีมที่ใหญ่นะแต่ผลงานเละเทะจริงๆครับโดยแพ้สี่เสมอหนึ่งชนะไม่เป็นครับแต่ทางด้านทีมที่เขามาเจอเนี่ยลิทัวเนียหนักเลยครับแพ้ห้าเกมติดแล้วครับสำหรับห้าเกมหลังสุดนะครับโดยวันนี้ครับทางด้านโปแลนด์ครับจะมาในแผน สาม ห้า สอง โดยหน้าคู่เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ฮอตจากบาร์เซโลนาและอีกคนหนึ่งครับเป็นอดัมบุสซ่าครับส่วนทางด้านลิทัวเนียครับมาในแผนเดียวกันครับ สาม ห้า สอง หน้าคู่เขาจะเป็นเปาคัสกัสครับส่วนอีกคนหนึ่งครับจะเป็นอามาดัสคูซิตครับ โดยในมองส่วนตัวลงสำหรับคู่นี้ครับโปแลนด์ถึงแม้ว่าฟอร์มจะออกทะเลไปไกลจริงๆนะครับแต่วันนี้มาเจอทีมที่ไม่ได้แข็งและผลงานของลิทัวเนียก็ไม่ดีชื่อชั้นนักเตะโปแลนด์ดีกว่าแล้ววันนี้ได้เล่นในถิ่นของตัวเองเพดานอาจจะให้มาประมาณหนึ่งลุงมองว่าคู่แข่งของโปแลนด์วันนี้ ต่างกันอยู่ เพราะนั้นวันนี้ลุงมองไปที่โปแลนด์น่าจะไปถึงฝันครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สามคู่สุดท้ายครับเป็นการคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนอเมริกาใต้ระหว่างเอกวาดอร์เจอกับเวเนซุเอลาครับในเวลาตีสี่ครับโดยผลงานของเอกวาดอร์ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างดีครับชนะสามเสมอสองไร้พ่ายครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาส่วนนั่นเวเนซุเอลาครับผลงานไม่ดีครับสะกดชัยชนะไม่เป็นครับโดยแพ้สามเสมอสองครับโดยนี้ครับทางด้านเอกวาดอร์จะมาในแผน สี่ ห้า หนึ่ง โดยวางหน้าเป้าเป็นเอนเนอร์วันเซียตัวเก๋าของทางด้านเอกวาดอร์ครับและยังมีตัวอย่างอารันฟางโกมอยเซสไกเซโดจากเชลซีก็พร้อมลงสนามครับส่วนทางด้านเวเนซุเอลาครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นโซโลมอนรอนดอนครับโดยวันนี้ในมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับเอกวาดอร์ผลงานโดยรวมดีกว่าทางด้านเวเนค่อนข้างเยอะครับและผลงานตอนนี้ผู้เล่นต่างๆนานาดูเหนือกว่าดูมีความมั่นใจและมอยเซสไกเซโดเป็นกองกลางตัวตัดเกมที่มีชื่อชั้นดีเล่นระดับยุโรปมาให้กับเชลซีลุงมองว่าวันนี้โดยรวมแล้วเอกวาดอร์ดูดีกว่านะครับจัดไปที่เอกวาดอร์สบายใจครับพี่น้องก็จบลงไปกับสามคู่โดนใจประจำวันที่ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมก็ที่ใต้โปรครับรีบเข้ามาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง